สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับผมโด่งสาธรนะครับเป็นนักพูดนักเขียนเป็นวิทยากรด้านทัศนคติและแรงบันดาลใจเป็นอาจารย์สอนสมาธิและก็คงเป็นผู้ที่มีความรู้เรื่องพระเครื่องไม่มากก็น้อยนะครับ มากกว่า 470 คลิปแล้วนะครับตลอด 3 ปีกว่านะครับที่ ได้มีโอกาสแบ่งปันให้กับ FC แล้วก็ท่านผู้ชมทุกๆท่านผมก็หวังว่า นะครับ ท่านจะได้ความรู้จากผมบ้างไม่มากก็น้อยนะครับผมอาจจะไม่ใช่คนที่เก่งกาจมากมายนะครับแต่ก็คงจะพอมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องพระเครื่องในระดับหนึ่งนะครับ ชอบไม่ชอบ ท่านเป็นผู้ตัดสินเองนะครับแล้วถ้าท่านก็ไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยกับผมนะครับ ฟังผมแล้วก็อย่าเพิ่งเชื่อนะครับเราเอาไปคิดดูนะครับเราไปคิดดูว่ามันมีเหตุมีผลไหมนะครับแต่ผมก็ ไม่รู้จะโกหกท่านไปทำไมนะครับก็ขอเกริ่นนิดนึงคุยกับแฟนคลับสัก1 นาทีนะครับครับหัวข้อในวันนี้นะครับก็เรามาแบ่งปันนะครับกันโดยใช้วิจารณญาณในการไต่ตองนะครับหัวข้อในวันนี้คือ ศรัทธากับสะสมแตกต่างหรือเกี่ยวข้องกันอย่างไรนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการสะสม พระเครื่องกันนะครับ เรามาดูคำว่าศรัทธาก่อนดีไหมครับ ศรัทธาก็คือความ เชื่อมั่น และก็ศรัทธามันก็ตรงตัวอยู่แล้วนะมีเป็นความเชื่อมั่นและก็นับถือ นะครับใน วัตถุมงคล นั้นๆในหลวงพ่อนั้นๆในพระพุทธนั้นๆหลวงพ่อนั้นๆเกจิอาจารย์นั้นๆ หรือวัตถุมงคลที่อยู่ในกรุตั้งแต่โบราณโบราณนะครับซึ่ง มันเป็นความศรัทธานะครับของ แต่ละบุคคลที่จะศรัทธานะครับอาจจะศรัทธาเพราะว่าเป็นพระเกจิหรือเป็นพระกุหรือเป็นพระพุทธประจำท้องถิ่นนะครับ ซึ่งแน่นอนครับผมก็เป็นคนหนึ่งที่ศรัทธาเหมือนกับทุกๆท่าน แต่ว่าแต่ละคนก็จะมีความศรัทธา ไม่เหมือนกันใช่ไหมครับซึ่งมันก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ ถูกต้องอยู่แล้วนะครับทีนี้พอมีการศรัทธาปุ๊บนะครับโดยเฉพาะผมพูดในเรื่องของพระเครื่องเมื่อมีความศรัทธา ก็มีความรู้สึกอยากจะได้วัตถุมงคล นั้นๆไม่ว่าจะเป็นพระพุทธ นะครับไม่ว่าจะเป็นพระพุทธหรือจะเป็นพระสงฆ์หรือจะเป็นเทพหรือจะเป็นพระที่อยู่ในกุหรืออะไรก็ตามเนี่ยเมื่อเกิดการศรัทธาก็อาจจะอยากจะได้วัตถุมงคลที่เกี่ยวข้องนั้น มาบูชามาใช้ถูกไหมครับนะหรือมาสะสมแต่ผมจะพูดถึงในเรื่องของการศรัทธาก่อนนะครับ เมื่อเรามีความศรัทธาแล้วก็อยากได้วัตถุมงคลเหล่านั้นมาครอบครองนะครับ จึงเริ่มมีการเข้าสู่โหมดของการสะสม ถูกไหมครับ อันนี้คือความศรัทธานะครับซึ่งเป็นสิทธิของทุกๆท่านอยู่แล้ว นะครับ พอเรามาพูดถึงการสะสมนะครับ การสะสมก็คือการที่มี วัตถุมงคลหรือพระเครื่องนั้นๆเข้ามาเป็นเจ้าของถูกไหมครับการสะสมนั้น ก็ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจนะครับการสะสมนั้น อาจจะเป็นที่มาของมาจากหนึ่งความศรัทธาถูกไหมครับเมื่อศรัทธาจึงเข้าสู่โหมดของการสะสมนะครับแต่การสะสม อาจจะไม่จำเป็นว่าจะต้องศรัทธา ใช่หรือไม่ ก็คือพูดง่ายๆถ้าเราพูดถึงการสะสม เราสะสมพระเพราะอะไร เรามาพูดถึงตรงนี้นะการสะสมคือการที่มีวัตถุมงคลนั้นๆผมพูดภาพรวมนะ เอามาครอบครอง นะครับการสะสมแต่ทีนี้การสะสมเนี่ย นะครับมันสะสมเพราะอะไร เพราะหนึ่งคือศรัทธาถูกไหมครับจากที่ผมพูดไปละ เพราะหนึ่งคือศรัทธาถูกไหมครับศรัทธาเชื่อมั่นอาจจะศรัทธาและเชื่อมั่นในความศักดิ์สิทธิ์ ในพุทธคุณ ที่สามารถปกปักคุ้มครองรักษา พุทธคุณก็แบ่งเป็นหลายๆอย่างซึ่งผมคงไม่ต้องพูดอะไรแคล้วคลาดมหาอุดคงกระพันชาตรีปลดหนี้เป็นสิริมงคลนะครับมหาอุดนะครับ ใส่แล้วดีอะไรอย่างสารพัดนะครับเป็นโชคเป็นลาภขอได้นะฮะนั่นคือความสะสมเพราะศรัทธาอันที่หนึ่งนะ อันที่สองนะครับสะสมเพราะ นะครับ สะสมเพราะอะไรครับเพื่อเป็นพุทธพาณิชย์ถูกไหมครับ สะสมเพื่อซื้อเอามาเยอะๆเพื่อที่จะขาย ถูกไหมครับ ผมพูดถูกไหมฮะเราสะสมเพราะว่า ต้องการที่จะตุนไว้เอามาเก็บไว้ครอบครองฮะแล้วก็เพื่อที่จะขาย ถูกไหมครับหรือสามนะครับเป็นสองอย่างที่รวมกันก็คือเพราะศรัทธาและต้องการสะสมเพื่อที่เอาไว้ขาย มันก็จะมีสามวัตถุประสงค์ถูกไหมครับ ใช่ไหมฮะทีนี้ถ้าเราพูดถึงการสะสม ผมอยากจะให้คอมเมนต์ไปนะครับหลายๆคลิปเลยนะครับซึ่งผมพูดไปเยอะแล้วนะครับ มันก็มีคำถามว่าคุณจะสะสมไหนๆคุณจะสะสมแล้วเนี่ยคุณจะสะสมแบบ จะพูดยังไงเดียสะสมแบบฉลาดชาญฉลาดกับสะสมแบบไม่ฉลาด นะครับถูกไหมครับถ้าสมมุติว่าคุณจะสะสมเพราะศรัทธาอย่างเดียวนะครับในหัวข้อที่หนึ่งของการสะสมเพราะศรัทธาคุณก็อาจจะมีสัก ผมพูดให้เห็นพระอาจจะมีสัก 2 3 4 องค์ประมาณนี้เพราะคุณศรัทธา วัตถุมงคลนั้นๆหลวงพ่อนั้นๆพระกุนั้นเทพนั้นๆพระพุทธประจำนั้นคุณก็อาจจะมี 3 4 5 องค์ อันสะสมเพราะศรัทธาแต่เมื่อคุณสะสมเพราะ คุณต้องการเอาไปสะสมเพื่อไปขายว่างั้นเถอะนะครับ ซื้อมาขายไปเลยนะเป็นพุทธพาณิชย์ นะครับมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับกับอย่างที่สามคือ ทั้งศรัทธาและสะสมทั้งศรัทธาและ ต้องการให้มันเป็น เพื่อที่จะขายนะครับ นะอันนี้มันก็ต้องคิดดูให้ดีๆนะครับเพราะฉะนั้นการสะสม การสะสมเพื่อสุดท้ายเนี่ยเพื่อที่จะขายนะครับมันก็จะมีคำถามว่าคุณจะสะสม เพื่อให้มันเป็นทรัพย์สินหรือเปล่า ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะสะสมให้เป็นทรัพย์สิน นะครับมันก็เข้าสู่สโลแกนของผมนะครับก็คือเก็บพระหลักสวยแท้และดูง่ายเพราะหลักทั้ง4ข้อจะทำให้พระของท่านเป็นทรัพย์สินและมีมูลค่าตามกาลเวลาที่ผ่านไปซึ่งท่านไม่จำเป็นต้องเชื่อผมแต่ผมพิสูจน์มา50ปีเรียบร้อยแล้ว นะครับและทุกวันนี้ผมก็ยังยึดหลัก4ข้อนี้เป็นหลักนะครับ เกือบ 100% แล้วกันนะใช้คำว่าเกือบ 100% หรือ 100% เลยนะครับที่ผมหลักสวยแท้ดูง่ายนะครับเพราะหลักทั้ง4ข้อจะทำให้พระเป็นทรัพย์สินนะครับส่วนที่เหลืออันนิดหน่อยผมอาจจะเป็นพระที่ผมซื้อความเสี่ยงในทุกวันนี้นะครับ ซึ่งยังไงซะผมก็มีวิธีบริหารความเสี่ยงอย่างที่ผมเคยบอกไปหลายๆคลิปเพราะฉะนั้นนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับแยกให้ออกนะครับระหว่างการศรัทธากับสะสมนะครับว่าท่านจะ ศรัทธาอย่างไงและถ้าจะสะสมควรสะสมอย่างไรนะครับที่เป็นการสะสมอย่างชาญฉลาด ใช่ไหมครับ หรืออยากจะสะสมแบบมีความเสี่ยงสูงๆหรือจะสะสมแบบฉลาดน้อย โกรธไหมเนี่ยพูดตรงๆฉลาดน้อยนะครับนะ ถ้าเราจะต้องเสียเงินเท่ากัน ทำไมเราไม่สะสมสิ่งที่มันชัวร์ๆแน่นอนไปเลยว่า วันหนึ่ง ถ้าวันหนึ่งเราต้องใช้เงิน นะครับด้วยเหตุผลใดก็ตาม นะครับ มันสามารถแปลเปลี่ยนเป็นเงินได้จะดีไหมครับแต่ถ้าท่านศรัทธาท่านอาจจะไปทำบุญที่วัดนะครับ เป็นพระกระแสรุนแรงในช่วงเวลานี้ซึ่งจะมีอนาคตหรือเปล่าไม่รู้ก็ไปทำบุญที่วัดเอามาถูกมงคลมาเพราะความศรัทธาบ้างเพราะการทำบุญบ้างอันนี้ผมอนุโมทนาสาธุเห็นด้วยนะครับที่ท่านจะไปทำบุญที่วัดแล้วเงินเข้าวัดไม่ใช่เข้ากรรมการนะผมเห็นด้วยแต่ถ้าท่านจะสะสม เข้าสู่หมวดการสะสมแล้วนะครับ ท่านต้องคิดให้หนักในการที่จะสะสมอย่างชาญฉลาดไหมนะครับผมก็เป็นห่วงตรงนี้เพราะฉะนั้นผมอยากให้ทุกท่าน ไตร่ตรองให้ดีในการที่จะสะสมแบบศรัทธาหรือสะสมเพื่อขายหรือสะสมเป็นทรัพย์สิน ในอนาคตของทุกๆท่านนะครับผมก็เป็นห่วงนะครับก็หวังว่าท่านจะ ได้ เขาเรียกว่าอะไรได้ข้อมูลจากผมนะฮะในการที่จะฉุกคิดนิดนึงนะครับมีสตินิดนึงนะครับในการที่จะ ศรัทธาและจะสะสมอย่างถูกต้องถูกวิธีนะครับเงินของเรามีค่านะครับยิ่งช่วงนี้ในช่วงของโควิดมา มากกว่า1ปีตั้งแต่ปีที่แล้วถึงปีนี้นะครับสถานการณ์เศรษฐกิจมันย่ำแย่มากนะครับ หลายคนก็ปรับตัว ยังไม่ได้หรือบางทีปรับตัวมันต้องใช้เวลานานกว่านี้นะครับในช่วงที่ปรับตัวนะครับมันก็ต้องเจ็บตัวนะครับ นะฮะเจ็บตัวแล้วก็ต้องเก็บตัวด้วยถูกไหมครับ หวังว่าเราทุกคนทุกท่านนะครับเราจะผ่านพ้นวิกฤตการณ์นี้ไปด้วยกันและเราจะสะสมพระ ด้วยความศรัทธาหรือสะสมพระด้วยเหตุใดก็ตามอย่างมีสติ ที่จะไต่ตองให้มัน คุ้มค่าและก็ มีความเสี่ยงให้น้อยที่สุด สวัสดีปีใหม่สงกรานต์ไทยกันครับขอให้ทุกท่าน ผ่านพ้นวิกฤตการณ์ จากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงโรคระบาดทั้งปวงและก็อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข เงินทองมีกินมีใช้ไม่ขาดมือ สวัสดีครับกดไลค์นะกดไลค์กดไลค์กดไลค์